นั่งมองหิมะเพื่อนๆ หิมะตกแล้ว เมื่อเช้าตื่นขึ้นมายังไม่ตกเลย ตอนนี้ตกแล้วนะคะ แต่มันจะมีเหมือนกับไอชื้น แต่เพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆตอนหิมะตก บ้านพี่ภาก็จะมองแปลกไปอีกแบบหนึ่ง ถนนว่างเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงเช้าค่ะ เงียบมาก วันอาทิตย์นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ภาให้มาดูด้านนี้นะคะ เป็นไอนะคะ เป็นไอ เป็นไอน้ำ โอ้ มาเยอะเลย Let's snow, let's snow, let's snow. พี่ภาเพิ่งตื่นนะคะทุกคน ลุงเพิ่งลงไปทำกาแฟมาให้ เวลาหิมะตกก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ จะดู แต่จริงๆแล้วมันหนาวอะ่ะ เพิ่งตื่นนะคะ เสียงห้าวเป็นเป็ดเทศเลย ดูรถ อันนี้รถ ขอโทษนะคะ หน้าต่างพี่ภามันเป็น นี่นะคะ มันเป็นช่องเล็กๆนะคะ พี่ภาชอบไม่ชอบแบบที่มันเป็นตรงไปเลยนะคะ พี่ภาชอบมันเป็นช่องเล็กๆ ก็พอมีรถวิ่งมั่งนะคะ ยังเช้าอยู่นะคะ เช้าพี่ภาเพิ่งตื่นนะคะ พอเห็นหิมะตกพี่ภาก็เลยพาเพื่อนๆออกมาดู snow ดูหิมะ ถ้าฟ้าอย่างนี้นะคะ ก็คงจะอีกนานนะคะ ก็ตกอีกนานนะคะ แล้วก็เป็น ถ้าตกสักชั่วโมงนี้ก็คงจะเยอะเหมือนกันนะคะ แต่มองในนี้เหมือนจะไม่แรงเนาะ แต่มันก็แรงอยู่นะ โอเคนะคะ พบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน